การแก้ไขภาวะสายตาเนี่ยหลักๆก็อาจจะแบ่งตามช่วงอายุก่อน เช่นถ้าสมมติว่าเราอายุต่ำกว่า 40 ปีเนี่ย อันนี้เราจะยังไม่มีปัญหาในเรื่องของสายตายืดยาวตามอายุนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีปัญหาสายตาสั้นยาวเอียงอะไรของเรา แต่ว่ามันยังไม่ได้มีปัญหายืดยาวตามอายุ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยที่เป็นกลุ่มอายุน้อยกว่า 40 นะคะ นี่ก็จริงๆแล้วเนี่ยคำแนะนำว่าสามารถทำเลเซอร์แก้ไขสายตาได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเป็นเกณฑ์ของทางฝั่งอเมริกานะคะ US FDA ก็ approve ที่อายุเกิน 18 ปีนะคะ ในขณะที่ฝั่งยุโรปเนี่ย approve อายุเกิน 21 ปีค่ะ อย่างสำหรับของไทยเนี่ยก็กำกึ่งๆนะคะ 18 ถึง 21 ปีขึ้นไปก็สามารถทำเลเซอร์สายตาได้เมื่อมีค่าสายตาคงที่นะคะ ซึ่งการเลเซอร์สายตาเนี่ยปัจจุบันมี 3 เทคโนโลยีหลักนะคะ ก็คือ PRK วิธีที่ 1 นะคะ วิธีที่ 2 เลสิก แล้วก็วิธีที่ 3 คือ รีเล็กซ์สมาย ค่ะ ก็ 1 2 3 เนี่ยเรียงจากเก่าสุดไปใหม่สุด นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยก็คือ รีเล็กซ์สมาย นี่เป็นการเจาะรูแล้วก็คีบชิ้นเนื้อออกมา ซึ่ง วิธีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ รักษามาตรฐานนะคะ เพราะว่าแผลเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็เพราะว่าทำให้เกิดภาวะตาแห้งอะไรค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าทั้ง 3 วิธีเนี่ยที่บอก 1 2 3 จากเก่าไปใหม่เนี่ยก็ราคาก็จะสูงขึ้นด้วยยิ่งใหม่ก็ยังยิ่งแพงอยู่นะคะ ในขณะที่ PRK เนี่ยก็อาจจะราคา ต่ำที่สุดนะคะ ซึ่งก็มีข้อจำกัดก็คือ PRK ราคาต่ำที่สุดก็จริง แต่ว่าค่าสายตาเนี่ยโดยทั่วไปก็จะแนะนำว่าไม่ควรเกิน 600 นะคะ เพราะว่าถ้าเกินนี้มีโอกาสที่จะเกิดกระจกตาฝ้าได้สำหรับ PRK นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 เลสิกค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็สามารถทำค่าสายตาเนี่ยได้เยอะขึ้นหน่อยนะคะ ก็ตั้งแต่ค่าสายตาน้อยๆเลยถึง เป็นหลักพันได้นะคะ ถ้าสมมติว่าความหนากระจกตาเพียงพอ เช่นเดียวกับ รีเล็กซ์สมาย นะคะ ก็ทำค่าสายตาได้กว้างใกล้เคียงกับเลสิกนะคะ ก็ สามารถเลือกได้ 3 วิธี ซึ่งถ้าสมมติว่าแนะนำโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณเนี่ย รีเล็กซ์สมาย ก็ถือว่าเป็นวิธีที่มีผลข้างเคียงต่ำที่สุด แล้วก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ก็แนะนำนี่คือกลุ่มแรกสำหรับคนที่ อายุยังน้อยกว่า 40 นะคะ ยังไม่มีสายตายืดยาวตามอายุ แต่ถ้าสมมุติว่า เราอายุเกิน 40 ไปแล้ว หรือว่าเราอายุ 50-60 แล้วก็เริ่มมีสายตายืดยาวตามอายุแล้วนะคะ ซึ่งหมายถึง การที่เราต้องยืดมือออกไปเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เราก็อาจจะต้องพิจารณาในเรื่อง ในประเด็นเรื่องของสายตายืดยาวตามอายุเพิ่มขึ้น เช่นถ้าสมมติว่าสายตามองที่ไกลเราปกติเลย แปลว่าอันนี้เรามีปัญหาเดียวก็คือเรื่องของปัญหาสายตายืดยาวตามอายุ แต่ว่าถ้าสมมุติเรามีปัญหาในการมองที่ไกลสั้นยาวเอียงตั้งแต่เด็กด้วยที่ยังไม่เคยแก้นะคะ ร่วมกับปัญหาใหม่สายตายืดยาวตามอายุหลังอายุ 40 อันนี้ก็แปลว่าเรามี2ปัญหา นะคะ ซึ่งการแก้ไขของสายตายืดยาวตามอายุเนี่ยก็จริงๆรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากเลย เช่นถ้าสมมติว่าเรามี ทั้งสายตาสั้นยาวเอียงด้วยตั้งแต่เด็กร่วมกับสายตายืดยาวตามอายุด้วยเนี่ย อันนี้เราก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเราจะเลือกยิงเลเซอร์แก้ไข ที่ไกลหรือว่าแก้ไขข้างนึงที่ไกลข้างนึงที่ใกล้เพื่อให้ไม่ต้องใส่แว่นนะคะ นี่ก็เป็น วิธีที่1นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้หมายถึงเป็นกลุ่มที่1นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเรามีสายตายืดยาวตามอายุอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้มีสายตาสั้นยาวเอียงเลย เราปกติเลยนะคะ นี่ก็อาจจะยิงเลเซอร์เพื่อช่วยแก้เรื่องของสายตายืดยาวตามอายุได้ ก็จะมีหลายโปรแกรมเช่นPresbyond นะคะ ก็จะยิงช่วยเรื่องของสายตายืดยาวตามอายุได้เพื่อให้การมองใกล้ของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น ค่ะ ก็จริงๆแล้ว การเลเซอร์สายตาสำหรับคนที่มีสายตายืดยาวตามอายุเนี่ยก็สำหรับในประเทศไทยก็ถือว่ายังไม่ค่อยแพร่หลายมากนะคะ แต่ว่าก็สามารถ ยิงได้มี setting มีโปรแกรมได้ค่ะ แต่ในคนไทยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะสำหรับ สิ่งที่นิยมมากกว่าก็คือกลุ่ม monovision ค่ะ ก็คือกลุ่มแรกที่บอกก็คือข้างหนึ่งแก้สำหรับการมองที่ไกล แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยแก้สำหรับการมองที่ใกล้ แล้วก็ใช้การปรับตัวของสมองนะคะ เพื่อให้เราไม่ต้องใส่แว่นในทั้งระยะใกล้ด้วย แล้วก็ระยะไกลด้วยค่ะ